นี่นะฮะแจ่วเราวันนี้นะครับข้นๆเลยนะฮะ ไปครับเดี๋ยวไปดู ย่าง คอหมูย่างกันไปย่างเนื้อเนาะ <coughs> คือคืนนะครับผมค่ำคืนวันนี้
ไม่มันก็ได้ทุกทิศอยู่เลย
แต่ว่าไปทางนั้นทางนี้ดีละเนาะ
มันอันนี้ค่อยว่านะ ในความรู้สึกในความคิดของค่อยนะเพราะว่ามันอยู่ที่ความเหมาะสม มันอยู่ที่ความเหมาะสมแล้วก็สถานที่ที่เราจัดด้วย
แม่เนาะ กับพื้นที่เนาะ
แมนสมมติว่าเอาหมอง ทางกันทางแคบ
เออ
ทางแคบแต่บ่ถือทิศ
เออ
ทางนี้แคบแคบแต่ถือทิศ ทางนี้บ่แคบแต่บ่ถือทิศ
เออเราเอาแบบสะดวกสบายเนาะ
บาดนี้สมมติว่าพระมา10องค์
เออ
เจ้าสิมาจัดแต่แคบๆมันบ่แม่น
ใช่เนาะ
บางทีมันก็อยู่ที่ความเหมาะสมด้วย
ความเหมาะสม
ความเหมาะสมแล้วก็ความอันนั้นด้วยสิให้มาเพิ่นนั่งแหย่กันมันก็บ่แม่นนะเพราะว่าเท่าที่เห็นอยู่บ้านน่ะที่เขาเจ้า เฮ็ดงานบุญจังซี่คือเขาเจ้าตั้งเขาเจ้าก็ เอาตามความเหมาะสมแล้วก็ของสถานที่อ่ะ
แม่นแม่นความเจ้าล่ะลูกเอ้ย ตามติดวัดเก้ามันล่ะ
ถ้าข่อยเห็นมาแต่ว่าแล้วก็ความคิดข่อยพร้อมนะ
เพิ่นนั่งสบายกับเอาล่ะโน่นโน่นเพิ่นยังหลายพี่น้องเอ้ย นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปเด้อพี่น้องนะครับ
ครับผม
โอ้โห เอามันคือเบอร์ละ
พี่เจโกนอนนี่ใช่ไหมครับ
ครับ เด้อ
หาอาบน้ำเด้อ
ปั่นปั่นก่อน
ตกลักทางแม่ตรงไหนวานอนอ่ะ โอ้จนบ่เห็นหุ่งแม่
เขาเจ้าเพิ่นว่าฝนตกแห้งๆอยู่บ้าน
จนบ่เห็นทางเมนู
อยู่นี่ผัดลิ้น ตกน้อยเดียว
ก็จนบอกให้พอมาต่อยจอดตะก้อนเลยกันย่านเด้
บ่กล้าไป
มูนโอมแฟมิลี่
เอ็มไม่กินกับเขาแม่
ครับผม
พี่กูนะครับจะกลัวผีหรือเปล่าวันนี้นะครับคืนนอนบ้านลุงเนาะ
ควันควันควัน
ไม่กลัวครับผมวันนี้ไม่กลัวแน่นอน
มีคนเยอะก็น่าไม่กลัวนะครับสวัสดีครับ
ข้างนอกเลยก็ได้
วันนี้
เอาไว้นี่ก็ได้
คนอยู่เยอะนะครับ
ไว้เล็ก
มันต้องขมกับเปรี้ยวมันสองอัน
อ๋อเอาไปเลยตรงนั้นเลยก็ได้แต่หั่นเสร็จเราถือไป
วันนั้นนอนคนเดียวโอ้ยนะครับนอนคนเดียวก็บ้านกว้างเนาะห้องน้ำก็ เป็นป่าเป็นนั่นอยู่พี่น้องเนาะ
เจ้าแล้วมาหลอกผีเรา
เปิดตัวลาวเลยเปิดไปน้องนะครับ กว่าจะเดินออกมาจากนอกบ้านได้พี่น้องนี่ เข้ามานั่งอยู่ก็ได้สะบัดอยู่กันมาพี่น้องเอ้ยนะครับพี่เนาะ
โอ้โหน่ากินฮะ สุดยอดมาก
ทุกคนนะครับ ฟังทุกคู่อยู่นะครับ FC ก็เกิดจากมันหมูนะครับ FC เนาะ กำลังย่างอยู่นะครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ
ควรเต็ม
มันหมูเนาะ มันสุกกรอบพี่น้องเอ้ย พี่มาจากขอนแก่นเลยบอก
เมื่อวานไปนอนจำปาดงมาครับ
ผม จะปาดงมานะครับ ก็จะมานอนบ้านลุงนะครับ FC เมนูวันนี้คืออะไรนะครับ FC
ครับผม
ย่างหมูนะครับ FC
ไม่ใช่ เรา ถ้าพูดเพราะคนบ่เบิ่งว่ะ ต้องใส่ร้องไปฟาดไป
ดู
ผมอมรอม ผมครับ โอ้นี่ก็เป็นศิษย์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ
จบสองคอร์สอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ผมแบบสุดยอดผมอร่อยผมนัว
จะให้พี่โก้ไปเฮ็ดเจลให้กินแล้วจ้ะ
กกอกกลับมาคึกคืนอีกครั้งหนึ่งนะตั้มนะ ผมที่ยังตั้มเดินเย็บเหงาเลยตอนนี้ เดินตบลุงแล้วเดินตบลุงแล้วตอนนี้
นี่ฮะขณะนี้ก็พี่ๆเขาก็นั่งกินข้าวอยู่ข้างหน้าบ้านนะฮะลุงป้านะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศ ข้างหน้าสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ส่วนผมตอนนี้ก็ย่างหมูรออยู่นะ
ถามชื่ออะไร
นี่
คนเนาะหลายคนมันภาพเราจัดอร่อยอร่อยภาพบรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วครับหน้าบ้านลุงพล
มีซี่โครงกับคอหมูย่าง
ผมก็ยังไม่รู้จักชื่อพี่ชื่ออะไร
แนะนำชื่อพี่โก้
ตุ๊กกี้ครับ
เรียกพี่เลยเหรอ
ฮะ
ตุ๊กกี้
ตุ๊กกี้อยู่กับหม่ำมาสามชาติป่ะ
ครับใช่ครับแก๊งเดียวกัน
ตุ๊กกี้สามชาติเหรอ
คุณตุ๊กกี้ครับ
ใช่เหรอ ตุ๊กกี้สาม
ไปครับ
เอาเหรอ ผมแม่ก็บอก
บอกทำไม บอกเขาไม่
ขายดีนะฮะตอนนี้หมดแล้วนะครับผมพี่ๆข้างหน้าหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องรีบย่างเอาไปให้เขากันนะฮะ ขายดีขายดี อย่ามาหลอยเด้อ
เห็นแบบนี้ก็ดีใจนะเห็นทุกคนมากินรวมตัวกันแบบนี้น่ะ เหมือนกกอกมีสีสันขึ้น
บันทึกอยู่ในที่มันอยู่เครื่อง
ช่างจ้ำไปนั่งหนู
แกงหน่อด้วยพี่น้อง
แต่เมื่อเช้าเลย
ย่อกินเป็นนะเจ้าเนาะ
โอ้โห
ไม่
เกือบไป
ก็บ่เทพกว่าเนาะความกินเนาะ ว้ายแม่นก่อยว่าบ่เทพความกินเบิ่งให้ก่อย
เอาหาหมอเอาของเขา
เราจะต้องเติมถ่านอยู่ตลอดนะฮะ โอ้
ย่างได้เยอะหรือยังคะ
ยังครับอีกทีหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ขายดี ขายดีอ้าวในนี่เนี่ยหยิบกินได้ข้างในเนี่ย
แจ่วอร่อยมาก
แจ่วอร่อยใช่ไหม
เก็บกดมานานแล้วไง
ร้อนครับ มีความสุขครับ
เราต้องรีบนะเพราะเราไม่ได้มีโอกาส
อร่อยครับ อร่อยมาก นี่รอชิ้นนี้นะครับ พี่ๆเขารอกันอยู่นะตอนนี้หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว
ก็ต้องรื้อบ้านอย่างเดียว ตามเขามาจะรื้อทีไม่รู้
ข้างนอกคือคืนจริงๆ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ